สวัสดีครับกราบสวัสดีกันอีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกคนครับมื้อนี้ครับอยู่กับช่องบุญยศิษย์อีกเช่นเคยครับ ช่องบุญยศิษย์ก็อยู่ณปากทางไทยสามัคคีครับกับร้านเจ๊ใหญ่ครับปากทางไทยสามัคคีร้านน้ำครับที่แซ่บๆครับ แนวชงมีแต่ของดีๆครับมาชงให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกคนที่ผ่านไปผ่านมาชิมครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ครับกับอีกหนึ่งเมนูครับเด็ดเมนูดีครับ อเมริกาโน่น้ำส้มครับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งสีสันเพิ่นครับเป็นจั่งใดครับงดงามขนาดครับ สีดีสวยงามครับเห็นบ่ครับ มื้อนี้ครับช่องบุญยศิษย์ก็สิมาชิมครับอเมริกาโน่น้ำส้มจากร้านเจ๊ใหญ่ปากทางไทยสามัคคีครับรสชาติเพิ่นสิเข้มข้นปานใดมาครับผม ดึงหลอดขึ้นมากลางๆแบบนี้ครับให้มันได้น้ำส้มครับ แม่ครับผม ดูครับอันนี้ โอ้ สดชื่น รู้สึกดีจากน้ำส้มแล้วเจอกาแฟ อเมริกาโน่ คั่วเข้มอ่อนไปนี่ โอ้ลงตัวดีขนาดครับพี่น้อง อืม ดีบอกเลย อเมริกาโน่น้ำส้ม ร้านเจ๊ใหญ่ปากทางไทยสามัคคีแวะมาครับ มีแต่เมนูดีๆครับน้ำอร่อยๆครับร้านเพิ่นเป็นแบบนี้นะครับ ปากทางไทยสามัคคีแวะมาครับแซ่บแน่นอนอร่อยแน่นอนกับช่องบุญยศรีเช่นเคยครับเก็บการรีวิวต่างๆนานาแบบนี้บอกสู่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนอีกเช่นเคยครับกับช่องบุญยศิษย์และร้านเจ๊ใหญ่ปากทางไทยสามัคคีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับและก็ฝากติดตามช่อง YouTube นะครับลาไปก่อนซ้ำนี่กับช่องบุญยศิษย์อีกเช่นเคยครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ